ค่ะนโยบายเรื่องนี้ของรัฐบาลยืนยันนะคะแล้วก็ต้องคอยผลักดันเรื่องนี้ค่ะต้องคุยกันก่อนทั้งหมดนะคะก็ไม่ได้เตะถ่วงอะไรแต่ว่าก็คิดว่าทั้งสามภาคส่วนก็ต้องคุยกันในรายละเอียด
หลังวงประชุมไตรภาคีพิจารณาขึ้นค่าแรงล่มต่อเนื่องกันถึง2ครั้งทำให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรต้องออกมาการันตีว่ารัฐบาลยังเดินหน้านโยบายขึ้นค่าแรง 400 บาท เชื่อจะไม่มีการเตะถ่วงตั้งใจให้ทันภายในปีนี้
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นโยบายจากรัฐบาลนะคะก็มีความชัดเจนเรื่องนี้นะคะในการเรื่องของการขึ้นค่าแรงนะคะแต่ว่าก็ต้องอาศัยทั้งไตรภาคีอะค่ะว่าให้ความคิดเห็นยังไงนะคะแล้วก็เราก็จริงๆก็พยายามจะนัดหมายแล้วก็เร่งให้ดำเนินการเรื่องนี้ให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ก็พยายามจะพูดคุยกันค่ะ
รัฐบาลยังยืนยันใช่ไหมคะว่าสัญญาที่เราจะให้ไว้ว่าขั้นต่ำ400 บาทเนี่ยจะยังเป็นไปได้
ค่ะนโยบายเรื่องนี้ของรัฐบาลยืนยันนะคะแล้วก็ต้องคอยผลักดันเรื่องนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีการเตะถ่วงอะไรเกี่ยวกับฝั่งผู้ประกอบการใช่ไหมคะ
ต้องคุยกันก่อนทั้งหมดนะคะก็ไม่ได้เตะถ่วงอะไรแต่ว่าก็คิดว่าทั้งสามภาคส่วนก็ต้องคุยกันในรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือต้องมีเรื่องของ กฎหมายด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายด้วย
ได้วางกรอบไหมฮะว่า 400 บาทต้องได้เมื่อไหร่ครับ
จริงๆอยากให้เร็วที่สุดนะคะก็เดี๋ยวดูว่าติดอะไรกันบ้างค่ะ
จะบอกได้ไหมว่าปีนี้จะได้
นั่นคือความตั้งใจค่ะว่าเป็นปีนี้ค่ะ